เรามาดูบรรยากาศพร้อมกับเครื่องบินที่กำลัง บินขึ้นไปจากสนามบินนะครับ ตรงโน้นก็คือเครื่องบิน ที่กำลัง บินขึ้นไปบนท้องฟ้า จากสนามบินของเรา สนามบินที่อยู่ใกล้ๆเรา ไปแล้ว ตอนเย็นก็จะมี บรรยากาศแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็น บรรดาสัตว์ที่ออกหากินนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้ดู เจ้างูตัวประจำที่มาบ่อยๆนะครับ ก็เลยยังไม่เห็น เห็นแต่บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะมีฝูงนกอยู่ขาวๆตรงนู้นนะครับ ตรงกลางหน้าจอ บรรยากาศก็จะมีเสียงกบเสียงเขียด สบายๆแบบนี้แหละนะครับ อันนี้เป็น หลังบ้าน พร้อมกับดูเครื่องบิน และก็ ฝูงสัตว์ นู่นอีกลำกำลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอยู่ไกลมาก เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ไงครับมาแล้ว ลำนี้ กำลังตามมาครับ นี่คือ บรรยากาศที่เราจะนั่งดูเครื่องบิน ได้เรื่อยๆตลอดวันนะครับ